Present นำเสนอ สวัสดีครับ ผมนายจักริน เพิ่มเกาะ รหัส 6540213209 จะมานำเสนอชื่อโครงการสร้างความสัมพันธ์
รายชื่อคณะผู้ดำเนินการโครงการนะครับ จัดทำโดยนายจักริน เพิ่มเกาะ หัวหน้าโครงการ นายนิติวัฒน์ ฟาย ผู้ร่วมโครงการ นายนฤพล ดาราวัน ผู้ร่วมโครงการนะครับ ข้อมูลรายละเอียดโครงการนะครับ ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร จากมหาลัยราชภัฏนครราชสีมา คิดค่าเดินทางไปกลับ 10 บาท ตามอัตรา 3 บาทต่อกิโลเมตร ตำแหน่งที่ตั้งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา การเดินทางสะดวกสายหลักและสามารถเข้าถึงโดยรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสารประจำทางนะครับ คณะอาจารย์และบุคลากรเจ้าหน้าที่จำนวน 20 คน นักศึกษาผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน รวมทั้งหมด 70 คนครับ ข้อมูลรายละเอียดโครงการนะครับ โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ตั้งอยู่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางจากมหาลัยราชภัฏถึง 10 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา 10 นาที จำนวนนักเรียน 2,400 คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากร นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม 50 คน อาจารย์และบุคลากรเจ้าหน้าที่ 20 คน รวมทั้งหมด 70 คนครับ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อให้รุ่นพี่สามารถถ่ายทอดประสบการณ์และคำแนะนำแก่น้องๆได้ 2. เพื่อส่งเสริมทักษะทางสังคม การสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมครับ ข้อมูลเข้าร่วมโครงการนะครับ เพศชายมีทั้งหมด 17 คน เพศหญิง 13 คนครับ อายุนะครับ ต่ำกว่า 20 ปี 9 คน 20-30 ปีสัก 5 คนครับ 30 ถึง 40 ปี 6 คนครับ มากกว่า 40 ปี 10 คนครับ ข้อมูลเข้าร่วมโครงการอาชีพนะครับ นักเรียนนักศึกษา 4 คน ธุรกิจส่วนตัว 6 คน เกษตรกร 5 คน รับจ้างทั่วไป 9 คน รับราชการ 6 คนครับ ตารางสรุปผลการประเมินความพึงพอใจของโครงการ 3 ด้านนะครับ ด้านวิทยาการนะครับ 6.44 ครับ SD นะครับ 1.30 มากที่สุดครับ 2 ด้านการจัดการโครงการนะครับ 5.87 นะครับ SD นะครับ 1.14 แปลความนะครับมากที่สุดครับ 3 นะครับ ด้านการดำเนินการของโครงการนะครับ 6.28 นะครับ 1.07 นะครับ มากที่สุดนะครับ ด้านประโยชน์ที่ได้รับนะครับ 6.84 นะครับ 0.99 ครับ แปลความนะครับมากที่สุดครับ ตารางสรุปผลประเมินความพึงพอใจนะครับ เป้าหมายของการดำเนินงานนะครับ และมีตัวชี้วัดความสำเร็จผลการดำเนินนะครับจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ 70 คนครับ ระดับค่าเฉลี่ยของความพึงพอใจโดยรวมนะครับ 4.25 ครับ การมีส่วนร่วมในการบริการวิชาการนะครับ ผู้เข้าร่วมมีการมีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างแข่งขัน ทั้งในด้านการวางแผนนะครับ การมีความสามัคคีในกลุ่มนักศึกษาครับ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความสามัคคีภายในกลุ่ม มีการแบ่งหน้าที่การทำงานเป็นทีมครับ ภาพกิจกรรมนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนครับผม